ฮัลโหล สวัสดีพ่อบ้านแม่บ้านทุกคนนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็มีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Easy Clean นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดออร์แกนิกปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเด็กจะมาโดนเข้าปงเข้าปากอันนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตรายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะตัวนี้เขาเป็นออร์แกนิกวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ฉีดเลยห่างจากผนังหรือพื้นหรือโต๊ะอะไรก็ได้ที่เราจะทำความสะอาดนะคะ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ทิ้งไว้มาหนึ่งนาทีแล้วก็เช็ดออก สามารถฆ่าเชื้อโรคได้หมดเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้เราต้องรักษาความสะอาดแล้วก็เก็บกวาดเชื้อโรคให้มันออกไปให้หมดนะคะ ไม่ให้มันมาอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ยิ่งฟ้าเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขนะคะ แน่นอนว่าบ้านเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งแปลกปลอมที่เกิดจากแมวแล้วก็สุนัขนะคะ ฟ้าก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถก็ใช้ได้นะคะทุกคน รถออฟฟิศนะคะ ลูกบิดทุกอย่างที่เราอยากจะชำระสิ่งสกปรกออกไปนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้ ฟ้าแนะนำนะคะ มาใช้ตัวเดียวกันกับฟ้าเนอะใช้ดีจริงๆ